ดียามเช้าๆนะครับ วันนี้เราก็ ไปฝึก สวนสนามที่สนามจริงกันจริง ๆ นะครับ ก็เพื่อนๆพี่น้องของเรานะครับ ก็กำลังขึ้นรถวันนี้ นะก็มีรถมารับนะครับ เป็นรถทัวร์ นะรถทัวร์ของทหารนะครับเดี๋ยวเราจะไปซ้อมกันที่สนามจริง ๆ นะครับวันนี้ ค่อยไปเจอกัน ที่สนาม นะครับเพื่อนๆเราก็เยอะแยะมากมายนะครับจากหลายๆกลุ่ม นะก็มีทหารมีแต่ทหารพรานนะครับมาจากตั้งแต่ 41 ถึง นะครับ 1133 ก็มีนะครับ 46 47 นะครับมีหมดนะ100กว่าคนนะครับประมาณ 160 กว่าคนเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่สนามจริงครับผม ครับ พอขึ้นรถเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆเราก็หลายๆท่านนะครับ ก็ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ ไปฝึกสวนสนามนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่นะครับ กองพลทหารราบที่ 15 นะครับ วันนี้ เยอะนะครับเพื่อนๆของเราเยอะแยะมากมายนะ <laughs> เดี๋ยวไปด้วยกันนะครับ วันนี้ สนามจริงครับผมสนามจริงวันนี้
กองพันสวนสนามที่5 แบ็ค เอาท์
ครับขณะนี้ทั้ง 5 กองพัน
กองผสมนะครับก็จะนำกองผสมนะครับไปยังแนวลูกขบวนต่อไปนะครับ ครับสำหรับผู้บังคับกองผสมครับได้แก่ท่านพันเอกสิทธิศักดิ์บรรจง ปัจจุบันผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 152 เกิดเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมบ้านเลขที่ 95/9 บ้านบรรจงถนนตะคำอินตำบลตะคำอินอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีครับ สำหรับประวัติการศึกษาสำเร็จการศึกษาชั้นศึกษาตอนปลาย ตามด้วยกองร้อยสวนสนามที่2กองพันสวนสนามที่1ครับ
รักษาจังหวะไว้
นะครับ พอเขาให้พักก็จะได้พักผ่อนกันนะ ก็มี น้องๆทหารเกณฑ์นะครับทั้งหมด5กองพันนะ ที่เรามา สวนสนามด้วยร่วมกันนะครับวันนี้เยอะมากๆนะ มีทั้งน้องๆทหารเกณฑ์นะครับแล้วก็ ทหารพรานของเรานะ ก็เป็นหน่วยมาสวนสนามร่วมกันนะครับเยอะมากๆเลยโอ้โหวันนี้ ไปแล้วก็พักผ่อนครับผม ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราสวนสนามไปหนึ่งรอบนะครับก็ได้เวลาพักผ่อนนะก็มานั่งพักกันเต็มนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเรา นะก็มาจากหลายๆกองพันนะครับมาจากหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัด นะที่มาอยู่ร่วมกันเยอะมากๆนะครับ มีทั้ง อีสานนะครับภาคกลางภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้นะครับหลายๆพื้นที่นะก็มารวมกันนะนี่คุณน้องนะคุณน้องมาจากไหนครับ
ครับ ผมมาจากจังหวัดเลยครับ
คนนี้
ชื่อเป้ครับ
มาจากจังหวัดเลยนะครับ
ผมบุรีรัมย์
ดูแล โน่บุรีรัมย์ก็มาครับผมอันนี้อ่ะ
สุรินทร์
โอ้ เห็นไหมนะครับพี่หมูก็มาจากสุรินทร์นะก็มา พี่ๆน้องๆของเรานะครับก็มาร่วมฝึกนะครับมาร่วมฝึกสวนสนามด้วยกันนะหลายๆท่านหลายๆพื้นที่นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับก็หลายๆกองพันก็มีตั้งแต่ กองพันทหารพรานที่ 41 นะครับ 41 42 43 44 นะครับ 45 46 47 48 นะครับแล้วก็ 49 นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็มีแล้วก็
ครับ
11 22 33 ด้วย นะครับก็เป็นกองพันทหารพรานของพวกเรานะครับก็มาร่วมในพิธีสวนสนามเนาะ
ครับผม ครับ
นะ
วิทยาทรงเกียรติครับผม
ก็เป็นพิธีอันทรงเกียรตินะครับสวนสนามสาบานธงนะครับก็เพื่อนๆเราก็พักผ่อนนะครับโอ้
ครับ
พักประจำชั่วโมงครับเดี๋ยวก็ได้ไปลงไปฝึกอีกนะครับเดี๋ยวฝึกต่อจนถึงเย็นนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันพบกับพรานบ้านๆใหม่นะครับเดี๋ยวไปฝึกต่อก่อนนะก็พักประจำชั่วโมงนะครับพักก็ไม่นาน5นาที10นาที
ครับ ครับ
นะครับก็มาพักหายเหนื่อยนะกินน้ำพักผ่อนก่อนนะครับ พักผ่อนหายเหนื่อยแล้วก็ฝึกอีกนะครับเดี๋ยวก็เย็นๆค่อยกลับนะครับก็ประมาณ5 โมงเย็น6 โมงเย็นวันนี้นะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับ
ธนพันธ์บุญชูเที่ยง จ่าสิบเอกพานุพงศ์ สอนคงและตรีนดินชายานะสองคนครับ ผู้บังคับกองร้อยส่วนสนามที่1ร้อยเอกพงศักดิ์สันติมานะวงศ์และผู้บังคับกองร้อยส่วนสนามที่2ร้อยโทคำนาจบุญชูครับ การฝึกสนามเรียนอย่างพร้อมเพรียงรักสามัคคีและรักสามัคคีเข้มแข็งแรงกล้าหาญพร้อมความสมัครสมานสามัคคี อย่าง
ก็ นะครับ เรากลับมากันจนค่ำนะครับเกือบ6 โมงกว่าๆนะผ่านบ้านก็ไม่ถ่ายนะเพราะว่ามืดนะครับเมื่อวานกว่าจะกลับมา แล้วก็นะครับเราก็ฝึกกัน หลายรอบนะครับเมื่อวานก็ 4-5 รอบนะกว่าจะฝึกเสร็จก็เหนื่อยกันทั้งวันนะครับก็ พักก็ไม่นานนะครับประมาณ10 นาที 20 นาทีนะครับไม่เกิน เพราะว่าเราฝึกเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วก็พักนะครับแต่ก็ได้พักนะครับก็มี หลายๆกองพันนะครับก็มี5กองพันนะครับที่มาฝึกด้วยกันกับพวกเรานะครับกองพันสวนสนามที่1นะครับกองพันสวนสนามที่2กองพันสวนสนามที่3กองพันสวนสนามที่4และก็ทหารพรานนะครับเป็นกองพันสวนสนามที่5นะก็หลายๆท่านนะครับมาจาก หลายๆที่นะครับมาจากอีสานมั่งเหนือมั่งภาคกลางมั่งนะครับแล้วก็ภาคใต้มั่งนะครับก็มาอยู่รวมกัน นะ ก็มาฝึกรวมกันนะครับทำไมเขาต้องมาฝึกรวมกันเยอะๆนะครับเพราะว่าเราใช้ในการสวนสนามนะครับวันกองทัพไทย ก็ใช้คนจำนวนมากนะครับในการฝึกสวนสนามนะก็เลยต้องซ้อมหลายวันหน่อยนะครับ ซ้อมหลายวันก็เพื่อนะครับหน้าตับ ระยะต่อในระยะห่างนะครับจะได้เหมือนกันนะครับเหมือนกับการฟันมือนะครับฟันมือก็ต้องให้มันนิ่งให้มันพร้อมๆกันนะครับ นั่นแหละครับเราต้องฝึกบ่อยๆนะครับจะได้ชิน นะความพร้อมเพรียงก็จะมีนะเพราะว่าในพิธีจริง นะครับ ก็มี นะครับบุคคลสำคัญหรือว่า ท่านผู้ใหญ่จะมาดูหลายๆท่านนะครับก็เป็นวันกองทัพไทยของเรานะครับที่เราจะต้อง ไปสวนสนามจริงนะครับแต่ว่าเราก็ซ้อมไปเรื่อยนะครับก็ยังอีกหลายวันอยู่นะครับก็ยัง15 16 17นะครับยังอีก3วันนะเดี๋ยวเราก็ฝึกซ้อมไปเรื่อยๆนะครับซ้อมเราก็จะ ได้พร้อมเพรียงนะครับฟันมือพร้อมเพรียงนะครับเท้าก็พร้อมกันนะครับมือก็พันมือก็ฟันเวลาฟันมือนี่จะได้พร้อมๆกันนะครับก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะครับเพราะว่าฝึกทั้งวันแต่ก็ได้ความภูมิใจนะครับเพราะว่าเรา นะครับครั้งหนึ่งเราก็ได้มาเป็นทหารนะ ใน ยาม เวลาที่เรามีอายุสูงๆขึ้นนะครับเรากลับไปอยู่บ้านทีนี้เราจะได้เล่าให้ลูกให้หลานฟังนะครับว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยมาสวนสนามประมาณนี้นะครับก็ เหนื่อยกันทุกคนนะครับเพื่อนๆเราก็เพื่อนๆก็ไปพักหมดนะครับก็ ค่ำนะครับลงรถมาเพื่อนๆเราก็ไป กินข้าวนะครับกินข้าวอาบน้ำพานบ้านก็ เดี๋ยวไปกินข้าวอาบน้ำเหมือนกันนะครับ ก็เวลาพักเขาก็ปล่อยให้พักนะครับส่วนเวลาฝึกเราก็ไปฝึกเต็มที่นะครับเดี๋ยวก็ พรุ่งนี้เดี๋ยวก็เริ่มอีกนะครับเริ่มใหม่ก็ประมาณ8 โมง 9 โมงนะครับก็เริ่มฝึกจนถึงเที่ยงแล้วก็ช่วงเย็นก็เป็นช่วงบ่าย นะครับช่วงบ่ายโมงกว่าๆเราก็ฝึกต่อฝึกยาวๆไปถึง6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นก็ได้กลับมากินข้าวทานอาหารอาบน้ำแล้วก็ พักผ่อนนะครับตอนเช้าก็ฝึกใหม่ประมาณนี้นะครับผม ก็วันนี้ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับเดี๋ยวพรานบ้านขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับก็ขอบคุณพี่น้องๆนะครับที่เข้ามารับดูรับชมนะครับในช่องของพรานบ้านๆนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับในการฝึกสวนสนามนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ